ขอให้คลิปปัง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 ค่ะ สาธุ ไม่เคยเจอกระดองปูที่หนักขนาดนี้มาก่อน อันนี้มันคือแบบตัวนี้คือตัวท็อป ไข่แบบไข่จริงๆอะทุกอนูเลยอะ
โอ้
ความสดชนะเลิศ และตอนนี้ค่ะเราพร้อมเดินทางไปเกาะยอแล้วค่ะทุกคนคะนี่คือทีมของเราค่ะหัวหน้าค่ะทีม <laughs> ทีมพกอะไรมาคะ
จริง seafood เพิ่งตำเมื่อกี้
เห็นไหมทีมพกที่ seafood มาให้เราด้วย ตอนนี้ค่ะพี่ต่อ ขอแวะแกร็บน้ำสักหนึ่งแก้วค่อยไปเกาะยอได้ปะ <laughs> รอแป๊บนึงนะคะกำลังจะไปเที่ยวแล้วค่ะ ขอแวะซื้อน้ำหน่อยนะ และตอนนี้อยู่ในร้านน้ำร้านหนึ่งค่ะ ชื่อร้าน Mali homemade เป็นร้านที่น่ารักมากๆดูญี่ปุ่นสุดๆกุ๊กกุ๊กกิ๊ตั้งใจจะมา grab ก่อนไปเกาะยอ แต่ร้านนั้นมีขนมปัง ที่เป็นสี่สหายเนาะเป็นสีซอสมีงา มี peanut butter หรือชาเขียวแล้วก็ช็อกโกแลตเลยอ่ะงั้นกินแป๊บนึงนะคุณน้องเราก็รีบไปเกาะยอแล้วกันเดี๋ยวคือฉันนะเคยโดนลูกเพจแซวว่าจะเที่ยวกี่โมงก็เนี่ยแหละ
จะเที่ยวกี่โมงตื่นก็สายแล้วจะได้เที่ยวกี่โมง
ไม่ช่วยฉันเลยจ้ากินน้ำค่ะ ร้านนี้ดังชาเขียวนะคะบิมสั่งเป็นอูจิมิโดริคุณโทสสั่งเป็น
อันนี้เป็นอุจิเคลียร์ครับ
โหแบบมาเท่เนาะไม่ใส่นม
มาเท่ใช่
สาหร่าย
ใช่แล้วเราสั่งตัวเดียวกันไหม
เหมือนกันเหรอ
เหมือนกัน <laughs> อะไรใช่
ถ้ามีนมก็จะ creamy ขึ้นมามันนะจริงโทนเขามันมากเลยอะอร่อยนี่หน้าเขาเขียนว่าอะโวคาโดนิดนึงเพราะมันแบบ
อืม
creamy สั่งหวานน้อยได้หวานน้อยจริงค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นโชกุปังโชกุปังคือขนมปังที่มันเป็นแบบ loaf เนาะที่ญี่ปุ่นเขาเรียกโชกุปังค่ะมาขอชิม
มันมีอะไรบ้างนะ
ช็อกโกแลตชาเขียวงา peanut butter คุณไม่มีสิทธิ์เลือกเท่าไหร่จุดเนี้ย
เอ้ย
<laughs> คือบอกว่าคุณโน้ตคุณโน้ตกินช็อกโกแลตได้ไหมคุณโน้ตบอกว่าเอ้ยผมขอ peanut butter ได้ไหม
เออได้ไหมอ่ะ
แล้วฉันก็ทำหน้าแบบคุณโน้ตบอกว่าครึ่งไม่ยังดีอ่ะ
ครึ่งหนึ่งอ่ะครึ่งหนึ่ง
ได้
อืม
ให้ครึ่งหนึ่ง ไม่หวานเลย
อืมถั่วถั่วลิสงอ่ะเขาทำเอง homemade กินเรารู้เลยว่าทำเอง
อืม จริง
อืม
มันข้น
อืม
หอมถั่ว
อืม
แล้วมันมีชั้งถั่วนิดนึงเนาะอร่อย
ใช่
ที่สำคัญที่สำคัญ เนยข้างล่างมันเค็ม
อืม
มันก็เลยตัดเค็มที่เนยอร่อย ชอบนะเนยถั่วสุดปังหอมมากต่อมางาค่ะคุณทศมา
อืม อ่าผมก็เนี่ยอันที่สองของผมเหมือนกัน
อ่ะให้คุณทศกินขอบ
ใช่
มันหอม
งากับเนยอืม
อืม ชอบที่ร้านนี้เขาตัดเค็มแหละพอมันตัดเค็มมันแบบกินง่าย
อืมอืมอืม
แต่ย้ำว่าหวานน้อยนะถ้าใครชอบกินหวานเนี่ยตกใจนี่มันหวานน้อยทุกอันเลยอะ
อืม
ขนมปังเนื้อนุ่มค่ะไม่เหนียวมากนะเป็นแนวแบบฟูๆนุ่มๆอืมต่อมา
อืม
แปลก คุณพบคิดถูกมากที่สั่งชาใส่เคลียร์มันเข้ากัน
อืม
มามา เขาแล้วเขาใส่ถั่วเหรอ มันมี texture ความหนืดๆอะ
อืมหอมหอม
ช็อกโกแลตคือใส่ถั่วลงไปเหรอคะ
อืม
อร่อยจัง อืมเขาบอกว่าจริงๆสามอันเนี้ยคือมีช็อกโกแลตชาเขียวแล้วก็เนยถั่วสามนี้เป็นเนยถั่วแต่ผสมรสชาติเนาะมีสามรสชาติแต่ว่าตัวงาดำเป็นงาดำล้วน ฉันก็ว่าช็อกโกแลตมันมีความแบบเนยถั่วหน่อยๆแต่มันมีความช็อกโกแลตนิดๆอืม
เบสเบสมัน base เนยเนยถั่วหมดเลยยกเว้นงาดำ
เป็นตัวชาเขียวก็จะหอมชาเขียวนิดหน่อยขึ้นมา แต่แต่ตัวเนยถั่ว original คือแบบ
ถั่วถั่วชัดมาก
สุดปัง
อืม
ทางร้านเขาแอบให้ชิมบ้าบิ่นตัวหนึ่งค่ะเป็นบ้าบิ่นมันม่วง แต่สีมันม่วงจริงๆอะม่วงแบบม่วง สะใจมาก กลิ่นมันม่วงขึ้นเลย คุณนอต สิ่งนี้น่าจะตรงจริตเราอยู่อะ
เหรอ
อืม มะพร้าว มะพร้าวเป็นชิ้นใหญ่อะคุณทศชิมชิมเบิง ถ้ากินมันม่วงชัดแบบ ชัดตะโกน
ร้อน
หวาน
อืม
จะข้างนอกกรอบข้างในหนึบหนับแล้วหวานกำลังดีด้วยอืมสำคัญหอมมันม่วงชัดแบบ
ไม่หวานอืม อืม อืม
แล้วก็มะพร้าวเขาเป็นชิ้นใหญ่ก็กรุบๆเนาะ
มะพร้าว มีความมะพร้าวมาก
อืม
อืม
อร่อยอันนี้ก็อร่อยขายมันม่วงเธอต้องลองเพราะกลิ่นมันชัดแบบ ใส่มันม่วงเยอะแน่นอนค่ะรับประกันนึกถึงขนมไข่เต่าไข่อะไรไข่เนี่ย
ไข่เต่ามันม่วงเหรอ
อืมแต่ว่าอันนี้คือมัน texture มันหนุบหนับกว่า งั้นตอนนี้ค่ะเราพร้อมไปเกาะยอหรือยังคะอยากกิน seafood แล้วค่ะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ ตอนเด็กๆผมเด็กๆเนี่ยมันจะเป็นสะพานเลนเดียวและตอนที่เด็กกว่านั้นอีกคือยังไม่มีสะพานฮะเขาก็จะใช้วิธีข้ามแพขนานยนต์จากตรงสมิลาตอนนี้สะพานตีนมันมีสองเลนแล้วแล้วเขาจะสะพานตีนนี่คือจะผ่านเกาะยอ
ก็คือไม่ต้องข้ามเรือนะคะทุกคนใครมีรถสามารถขับผ่านไปได้เลยค่ะที่เกาะยอจะมีเมนูหนึ่งที่คุณโค้ดแบบโคตร recommend นั่นชื่อว่าเมนู
ยำสายฮะ
เย่ไปกินยำสายกันค่ะ
สายจริงๆด้วย
<laughs> คุณโค้ดบอกว่าขอให้ไม่สายจนเกินไปเพราะว่ากลัวมันจะไม่มีให้กิน
แต่ว่าถ้ามากับบิ๊มกินแหลกยังไงก็สายค่ะ
ไป โน้ตสิ่งนี้ขายหน่อยคือยังไงนะ
สิ่งนี้คือสาหร่ายผมนางฮะก็คือเป็นเป็นสาหร่ายที่อยู่รอบๆเกาะยอแล้วก็เขาก็เอามาเอามายำพวกหัวกะทิ
อืม
อืมแล้วเราก็กินกับใบชะพู มันห่อเหมือนเมี่ยงอะไรเงี้ย
ให้เขาเสิร์ฟมาจะมีหอมแดงมีถั่วลิสงแล้วมีพริกค่ะ
อืมมะพร้าวคั่วฮะมีมะพร้าวคั่ว
ข้างในซอสเขาจะมะพร้าวคั่วเนาะใช่ไหมหอมกลิ่นมะพร้าวคั่ว
ใช่มะพร้าวคั่ว หอมหอมเลย
ขอชิมนะคะอืม ก็แปลกจริงคุณฮอต
อืมอร่อยนะ
อร่อย
อืม
ตอนแรกเขาบอกว่าสาหร่ายคิดว่าแบบมันต้องสีเขียวแต่ไม่ใช่มันสีขาวแล้วแต่ texture ก็คือ
กรอบใช่ไหม มันกรอบ
กรอบมากคล้ายๆวุ้นเส้นแบบเส้นเล็กแต่กรอบมาก
อืม
เขายำมาเป็นเปรี้ยวหวานเค็มแล้วก็หอมมะพร้าวคั่วมากๆ อ่ะให้คุณทศก่อนเลยค่ะน้องเว้ยแต่ว่าขอเพิ่มหอมแดงแล้วกันคุณทศเอาพริกปะ
อ๋อขอบคุณครับ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
จริงเหรอเป็นหนุ่มไม่แซ่บเหรอ
เราแซบอยู่แล้วไงเราไม่ต้องให้พึ่งของพวกนี้หรอก
กินแล้วนะคะมาเย้ อืม ใบชะพูก็เพิ่มกลิ่นความหอมขึ้นมาอร่อย
อืม
พอกินรวมกันแล้วคล้ายเมี่ยงคำแต่มันแค่กรอบกว่าอืมทุกคนสามารถมาซื้อสาหร่ายได้ที่ไหนนะคุณทศ
อืม อืม อ่าเกาะยอฮะร้านพี่จิตรงตลาดที่ขายของพื้นบ้าน
แต่ตอนนี้ได้กินเมนูหนึ่งของเกาะยอแล้วจะพาไปกิน seafood แล้วค่ะเพราะคนหาดใหญ่บอกว่าต้องมากิน seafood ที่เกาะยอจ้า และนี่ค่ะคือร้าน seafood ที่คนหาดใหญ่แนะนำมาเหมือนกันแต่คนนี้ก็ไม่เคยมาใช่ปะล่ะ
ไม่เคยครับ
ชื่อร้านลุงจิ้ว
อ่า
คือตอนถามหาร้านอะคนหาดใหญ่ก็บอกว่าจริงๆร้านเกาะยอแม้แต่คนหาดใหญ่เองก็ยังไม่กล้า confirm เพราะว่ามีหลายร้านมากๆแล้วทุกคนก็ได้ลองแบบสลับสลับไปอย่างเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่ confirm ได้คือเขาบอกลุงจิ้วอะสดเพราะว่าขายดีมากๆแล้วก็ seafood ตัวใหญ่
อืม
ก็เลยต้องเข้าไปลองสักหน่อยซึ่งคุณทศบอกว่าร้านมันตั้งอยู่ติดกับ
กระชัง
ใช่กระชังอยู่ข้างหลัง
นี่ตรงนี้เป็นกระชังเลี้ยงปลา
เข้าไปในร้านค่ะแต่เขาบอกกันว่าร้านนี้ทำนานนะต้องใจเย็นนิดนึงใจเย็นๆเข้าไป จานแรกที่กินอยากกินยำไข่แมงดาค่ะ
อืม
ซึ่งทางนี้เขายำแบบเขาใส่มะม่วงเบาใช่ไหมคุณทศ
ใส่ม่วงเบาใช่เป็นสไตล์แบบทางใต้
แล้ว แล้วก็มีปลาแห้งแล้วก็มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ รสชาติยำเป็นเปรี้ยวหวานแล้วไข่มันอ่อนค่ะแต่ได้เม็ดเขาดีหอมเม็ดมาก
หอม หอมหอมไข่แมงดาอืมหอมปลาหมึกแห้งอ่ะ
เออบอกกินปลาหมึกแห้งมาใช่ไหม
อืม อืมอืม เป็นรสแบบรสแบบคนใต้กินอ่ะรสอย่างเงี้ยอืม
มะม่วงเบามันแตกต่างไงนะ
มะม่วงเบาเรารู้สึกว่ามันไม่แฉะ มันเป็นเนื้อมันจะ firm มันก็ติดเปลือกด้วยเพราะว่ามะม่วงเบามันสามารถกินติดเปลือกได้แต่ความติดเปลือกมันมีความหอม
อ๋อ
ของมะม่วงเข้ามาด้วยมันเปรี้ยวกำลังดี เข้ากับยำทุกอย่าง ยำทุกอย่างในใต้จะใส่มะม่วงเบาแล้วก็มะพร้าวคั่ว
มีหน้าของฝากของหาดใหญ่กับสงขลาเนี่ยก็ดังมะม่วงเบาเหมือนกันนะ
อืม มะม่วงเบาแช่อิ่มไปสนามบินเต็มตู้เย็น อืมเพราะว่ามันออกเยอะจนมันทำไม่ทันไงมันออกเยอะมากก็ต้องเอามาแช่อิ่มอร่อยมาก
เออ อ๋อ อ๋อแต่เขาใส่ปลาหมึกเป็นชิ้นทุกคนกลิ่นปลาหมึกมันเลยหอมขึ้นมาเลยอ่ะ
หมึกแห้งอืม
เออ
ที่นี่เขาแบบรุ่มรวยที่นี่เรามีของทะเลแห้งเยอะ พอเรามีของทะเลเยอะมันกินไม่ทันก็เอาไปทำแห้งอืม
ต่อมาหมึกย่างซึ่งเหมือนเขาแบบทาซีอิ๊วย่างมา
อืม อืมเป็นเป็นสไตล์เป็นสไตล์
ซิม อ่ะกินแล้วนะคะกินเล่นๆก่อน ซีอิ๊วจริงด้วยงง ซีอิ๊วซีอิ๊วดำเค็มๆหวานๆไหม
นะ
เหมือนกับซีอิ๊วที่กินที่แบบก๋วยเตี๋ยวอะแล้วไข่เต็มตัว
บิยอนบิยอนปลาหมึกไข่
พี่ยอนจริงไม่คิดว่าจะมีรสชาตินี้ของหมึกย่างอะ
อืม อืม อืม
เจอไข่แล้วไข่มัน
อืม
เขาบอกว่าจริงๆไข่ของหมึกไข่ไม่ใช่ไข่
มันคืออะไร
ถ้าตัวเมียคือรังไข่ถ้าตัวผู้คืออัณฑะ ถอกก็บอกว่าอัณฑะทำไมมันเยอะขนาดนี้ก็บอกนั่นสิมันอาจจะเหมือนอูนิไหมแบบเยอะไปหมด
อ่าเหมือนอูนิใช่ถ้าถ้ามันมากับน้ำจิ้มมันน่าจะดี
อ่ะชิม
จิ้มเขากลิ่นพริกเยอะ พอเข้าไปมันก็พอดี
แต่ของบิ๊มอะพอไม่จิ้มน้ำจิ้มใช่ปะรู้สึกว่า feel แบบท้ายๆอะกลิ่นเผามันหอมมากเลยอะก็เลยเออเขาเผาได้ดีย่างนี่คือซีอิ๊วไม่ได้กลบกลิ่นนั้นไปก็รู้สึกว่าอร่อยดีอืม
อืม ปลาหมึกเป็นอะไรที่ที่กินสดยากอ่ะมันเป็นอะไรที่มันเสียเสียสภาพเสียสภาพง่ายอ่ะ
อืม
แต่ว่าร้านนี้ก็คือแบบมันมันอยู่ตรงเนี้ยมันขึ้นมาแล้วมันก็แบบทำเลยมันก็โอเคอ่ะอืม
ก็เลยสดจริงมากเถอะ
สดจี
สดจริง
อืม
อืมสุดสดจริงอ่ะ
มันไม่กระด้างนะ
อืม
อืม
เขาย่างไฟเป็นเนื้อ firm ๆแล้วก็เด้งๆอร่อยไม่แห้งไป
อืมอืม อืม
ต่อมาเมนูปูดำปูดำเป็นปูอะไร
ปูดำเป็นปูที่มีสีดำครับ
อ้าวสีส้มอ่ะ
อันนี้เป็นส้มแล้วมันสุกแล้วไงมันก็เป็นสีส้ม
อ๋อจริงๆสีดำ
สีดำ
คือปูทะเล
ปูทะเลปูทะเลดำ
อ๋อโอเคอ่ะแต่คนใต้เรียกว่าปูดำก่อนสั่งคุณโรถามเขาว่า
วันนี้มีอะไรบ้างปูมีไข่ไหมปลาหมึกมีไข่ไหมปลาขี้ตังมีไข่ไหม
เพราะว่าชอบกินไข่
ชอบกินไข่ใช่
แล้วนางก็บอกว่าเนี่ยพอปูมาแล้วปั๊บนางก็บอกเนี่ยพอเป็นปูไข่อะเนื้อไม่มีนะมีแต่ไข่
ใช่ก็เป็นปูไข่ไงดูกล้าม
ซึ่งพี่ต่อมาดูนี่เลย
ดูกล้าม
<laughs> ดูกล้าม
ไม่มีเลย
เราไม่มีจริงๆกล้ามน้องเล็ก
ใช่ก็เรากินปูไข่เราก็กินไข่
แต่คุณแต่คุณต่อมาดูตรงนี้ครับผมเปิดให้ ไม่เคยเจอกระดองปูที่หนักขนาดนี้มาก่อนอันนี้มันคือแบบตัวนี้คือตัวท็อปชีเป็นตัวท็อปหนักมากแบบโอ้ ปกติก็กินปูไข่อยู่อะแต่ว่าก็ไม่ค่อยเจอแบบไข่พร้อมมันเบอร์เนี้ย
อืม
ฉะนั้นด้วยความที่เรามี guest มาเนาะเราก็ต้องกินกับ guest ให้ guest เลือกอีกตัวหนึ่งไป อ่ะ
แบ่งกันคน
คนละครึ่งแล้วกันคนละครึ่ง
เออ
ด้วยความที่มีของดีก็จะแบ่งคนละครึ่ง
อ่า
สวยมากพี่ต่อ หนูขอกินเล่นๆไม่กินอะไรเลย
เออ
ไม่ค่อยเจอมันปูเหลืองอร่ามขนาดนี้ที่รัก มันปูทะเลมันอร่อยจริงๆอะ
อืม
แพ้ ขมแต่ว่าหวาน
อืม ผมมันอ่ะ
ขมมีประสิทธิภาพ
ผมไม่สุภาพ
ไม่บางคนบอกไม่กินปูทะเลเพราะขมแต่ความขมมันคือความอร่อยอะ
เอ้า
ส่วนไข่เขาไม่ได้ไข่แข็งเลยนะมันมันนึ่งกำลังดี
ไข่มัน
อืมมันมากไข่เหมือนไข่แดงเค็มอะแล้วรสชาติปูมันคือเค็มหน่อยๆอยู่แล้วอร่อย
อืม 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 ผมว่าต้องมีข้าวแล้วมันจะดี
คุณทศจัด
อืมต้องเหนือข้าว มันในตรงเนี้ยมันจะมีความเป็นสองอย่างรวมกันเลยไอ้ตรงสีแดงเนี่ยมันจะมีความเป็นแก้วแก้วแล้วก็มันจะมีความเป็นมันจากตรงครีมครีมข้างนอกอันเนี้ย มีหลายมีหลายมีหลายมิติมากอันนี้ก็อร่อยยี่แอบชิมไปอันนี้มันมันสีสีโครนเนาะมันก็จะมีความแบบมันมัน มันก็จะไม่ไข่อันนี้ไม่มีความไข่กว่า
ต่อไปเนื้อของหนูเองปั้นอยู่นานมากเพราะว่าปูทะเลเนื้อมันแกะยากอยู่แล้วอะอันนี้ก็เลยได้มาอันเล็กๆค่ะแต่ว่าต้องยอมรับว่าสดจริงๆว่ะสดแบบสดมากเนื้อหวานมันหวานอร่อยเนี่ยอร่อยมากอะหวานอะหวานสดอะจริงจังอร่อยมากไม่ต้องจิ้มอะไรก็อร่อยแล้ว ความสดชนะเลิศ ต่อมาขอชิมมันบ้าง อืม หอมคนละกลิ่นกับมันส้ม อันนี้มันก็จะมันมันครีมมี่ แต่จริงๆวันนี้มันส้มชนะ มันหอมกว่า มันมีความหอมหวานที่มันชัดขึ้นมา อร่อยมาก แล้วไข่เขาคือพอดีนึ่งมาแบบพอดีกำลังดี กันค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะขอกินและ จะไปจัดอีกเมนูหนึ่งที่หน้าปากซอยทางลงออกจากเกาะยอ แอบสั่ง search มาว่าเขามีแบบ หอยหลากชนิด ฉันก็ต้องไปกินหอยรับวาเลนไทน์สักหน่อยวันนี้วาเลนไทน์ ไปค่ะ จัดหอยกันค่ะ
ทำไมต้องกินหอยวันวาเลนไทน์
เพราะว่าฉันไม่มีผู้ชายแล้วไงฉันก็ต้องกินอะไรอย่างนี้ฉันชอบ ฉันชอบกินหอย นี่ก็ชอบกินหอยเหมือนกัน ฉันชอบกินหอย
ชอบชอบชอบ
ไปไปจัดหอย และนี่คือวัดเขาแหลมพ้อค่ะ เขามาท่องเที่ยวกันก็จะมีพระนอน แต่ตอนนี้เดี๋ยวขอไหว้พระก่อนขอให้คลิปนี้ปังๆ แล้วเดี๋ยวไปต่อค่ะ ขอให้คลิปปัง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 ค่ะ สาธุ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้พระ เขาบอกว่าที่นี่มี รูปปั้นปลากระพงอยู่ตรงนู้น จริงๆมีรูปปั้นปลากระพงหลายที่ในเกาะนี้เลยเพราะอะไรคะคุณมาบอกแล้ว
เพราะว่าที่นี่ปลากระพงเนี่ยเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่ปลากระพงที่เลี้ยงในกระชังปกติเราจะเห็นปลากระพงที่ว่ายตามร้านอาหารไทย ตามที่เราคุ้นๆกันนะแต่ตัวตัวแค่นี้แต่กับปลากระพงที่นี่มันจะตัว อย่างนี้ตัวหนาอย่างนี้แล้วเวลาเราไปตลาดเราจะซื้อเราก็ต้องซื้อเป็นแบบ ทีละแบบปล้องๆอ่ะเออมันจะซื้อทีละส่วนมันซื้อทั้งตัวไม่ได้บอกเขาเลยว่าเอาแค่นี้เอาแค่นี้กี่โลกี่โลกี่โลว่าไป
ทีละส่วนใช่ไหมเพราะเราซื้อทั้งตัวไม่ไหว เขาบอกว่าปลากระพงที่นี่คือเนื้อจะไม่เหมือนที่อื่น มันจะแบบเด็ด
ไม่เหมือน เนื้อมันแน่นกว่าแล้วมันมีกลิ่นหอมกว่า
ได้ใครมาที่นี่หลายคนก็ลองปลากระพงกันได้ค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะหนูว่าจะไปกินหอย ไป ที่สดที่สุดคือหอยขาวเมื่อกี้ที่เห็นมันแลบลิ้นอยู่ ชิมหน่อยสิ
ได้อยู่นะ
ได้
ทะเล
หวานแบบ
ลองกินเปล่าๆ
สด
อืม
สดจริงอันนี้ยอม
อืม
แต่ปกติความยากของตัวนี้คือมันจะมีดิน
อืม
ก็เลยงงว่าเออนี่เขาก็ทำเออล้างสะอาดเก่งจัง
ล้างสะอาดล้างสะอาด
สดใช้ได้เลยค่ะ อกแรง แรง
ได้แรงออก
พอมาสิ่งที่คุณพจน์ดูแล้วว่าน่าจะดีก็จะมีหอยนางรมมีสงขลากับ
สุราษฎร์
หอยนางรมสุราษฎร์ก็จะดังแหละ
อืม
ซึ่งดูไซส์ก็รู้เลยจริงๆว่าควรเลือกสุราษฎร์
อืม ใช่
คือสุราษฎร์มันตัวละประมาณเจ็ดสิบแปดสิบป่ะอืม
อืมราคานี้แหละ
แต่ว่าของสงขลามันกิโลละแปดสิบก็คือถูกกว่าเยอะ แต่ตัวมันก็จะเล็กกว่าสุราษฎร์สีแบบสีสุดปัง
อืม อืม คนละสีด้วยเพราะว่าน้ำทะเลคนละแบบกัน
อ๋อ
อืมหอยสุราษฎร์มันตรงปากน้ำตาปีอ่ะตรงนั้นมันมันมีแร่ธาตุอ่ะจากจากแม่น้ำไหลลงมาแต่สุแต่สงขลานี่มันเป็นทะเลสาบไง อืมมันก็แร่ธาตุมันก็จะคนละแบบกันดูซิว่าใครจะหยิบตัวไหนอ่ะวัดใจ
อ้าวแล้ว
วัดใจอ่ะ นี่ชอบกินเอ็นฮะตัวนี้ก็วิธีกินนะดื่มเข้าไปเลย
ยังไง จริงเหรอเบอร์หนึ่งเลยเหรอ
หวาน
หวานเลยเหรอมา
อืม
ปกติชอบกินหอยนางรมมากถ้าคนฟอยจีจะรู้ว่ามีช่วงหนึ่งที่กินแบบ วีคนึงกินไปสามรอบมือละสิบกว่าตัวแล้วแม่ด่ามาก บอกว่าแบบมันแบบมันมันก็อันตรายนิดนึงอะเนาะแต่ว่าชอบมากชอบแบบทั้งฟินเดแคลร์ชอบแบบกีลาโดอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบหอยฝรั่งมันจะมีความมันความหวานที่มันชัดแต่หอยไทยถ้าเราไปกินนะรู้สึกว่าหอยสุราษฎร์ก็อร่อยแต่มันจะเป็นคนละสไตล์กันมันจะมีความแบบตัวใหญ่ๆอ่ะ creamy creamy หน่อย แต่จะไม่หวานเท่าแต่ว่าเขาก็เลยคุณพูดถูกเขาก็เลยกินกับเครื่องเคียงซึ่ง
อืม
ดีมากจริงๆ
อืม
I love มันไม่เลี่ยนนะมันกินได้เรื่อยๆอ่ะ แล้วว่าที่เด่นคือตัวมันใหญ่อ่ะแล้วก็อาจจะไม่ได้เน้นครีมมากแต่ว่าเน้นความเอ็นของน้ำผึ้งมัน texture ความกรุบๆอะไรเงี้ย
มันไม่ครีม หน้านี้มันอาจจะไม่ครีม
อืมมาแต่ตอนนี้ขอลองของสงขลาผมไม่เคยกินของสงขลาเลยอะ
ไม่เคยเหมือนกันฮะผมคนสงขลาไม่เคยกินหอยสงขลา
โอ้เขาบอกบ้านเขาอยู่ท่าแซะแซะเก่งของแท้
ใช่แต่เก่งใช่จริงๆ seafood อย่างเดียวเหมาะ
ก็ได้อยู่นะ วันนี้สงขลามันกว่า
มันครีม
อืม
พอตัดน้ำจิ้มไปพอดี
จริงเพราะนี่มันเปรี้ยว
อืม อืม
อร่อยมากสงขลาก็ดีนะเนี่ย
อืม อืม
ดูยังไงคุณรสว่าสดหรือเปล่า
สัญชาตญาณ
อุ้ยสงขลาวันนี้ดีกว่า
อืม
มันครีมมันมันมันหวาน
อ่าแสดงว่าชอบแนวครีม
อืม
อ่าโอเค
แล้วมันมีรสชาติที่ชัดกว่าสุราษฎร์วันนี้อืมนี่ชอบสงขลามากกว่าวันนี้นะ
รสแร่ธาตุชัดกว่า อืม อืม
ปกติเราชอบสุราษฎร์
เอาผมชอบสุราษฎร์ ผมชอบความที่มันเป็นเอ็นจริงๆหอยครีมผมว่าชอบนะแต่ไอหอยครีมมันมันมันต้องแบบกินกับแบบพวกน้ำจิ้มอะไรเยอะๆอะไรเงี้ยผมว่าชนชอบหอยที่มีรสหอยรสน้ำทะเลอะไรเงี้ย
แต่บอกก่อนว่าของทะเลจะไม่เหมือนทุกวันจริงๆอยากให้มาเร็วหน่อยเพราะเงี้ยเรามาสายแล้วอะบ่ายแบบบ่ายสามแล้วอะบ่ายสามบ่ายสี่ของมันก็เหลือไม่เยอะแล้วถามว่าสดทุกอย่างไหมอันนี้เราคิดว่าอย่างไม่ทุกอย่างขนาดนั้นแต่เท่าที่เราเลือกมาก็คือพยายามเลือกตัวที่มันเป็นๆอยู่เช่นหอยตลับใช่ไหมก็คือแลบลิ้นแบบ อร่อยใช้ได้ค่ะ ก็ถือเป็นการปิดทริปเกาะยอที่ดีมากอ่ะคุณโทษฝากเกาะยอสิ
เกาะยอถ้าเกิดถ้าใครมีเวลาจริงๆแล้วปกติหาดคนมาเที่ยวหาดใหญ่เนี่ยเขาก็จะพ่วงสงขลามาแล้วด้วยนี่ก็พ่วงเกาะยอมาด้วยแต่ตรงเส้นตรงเส้นตรงนี้เนี่ยร้าน seafood มันจะเป็นอ่าร้านแบบบ้านๆอะไรเงี้ยฮะเขาก็จับ สัตว์น้ำอะไรมาตามตามที่เขาจะได้อะไรเงี้ย เราก็ดูเลือกเลือกดูเอาว่าแบบว่าอะไรที่มันเหมาะที่มันดีเราก็
จิ้มมานั่นแหละ
ไปหามา
อย่างนี้ฝากเกาะยอไว้ในอ้อมใจค่ะแวะมาหาดใหญ่แวะมาสงขลาก็แวะมาเกาะยอนิดนึงมากิน seafood อร่อยค่ะตอนนี้ไปแล้วบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ สัปดาห์หน้าเจอกันกับสงขลาค่ะแม่พอฉันมากับใครอายุน้อยร้อยล้าน
อืม
นางตำน้ำพริกมาให้ฉันเลยแม่
ตำน้ำจิ้ม seafood เอง